สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนโมเมนต์อบอุ่นปู่ไพวงษ์เผยคลิปเมื่อหลานสาวสุดที่รักมาให้กำลังใจเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ดีต่อใจสุดๆครับเมื่อในอินสตาแกรมของคุณปู่ไพวงษ์ เตชะณรงค์คุณพ่อของสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้โพสต์ทั้งภาพและคลิปลงอินสตาแกรมเมื่อหลานสาวสุดที่รักอย่างน้องปีใหม่มาให้กำลังใจคุณปู่โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่าปู่เหนื่อยเห็นป๋าเข้าโรงพยาบาลพอปีมาปู่ก็หายเหนื่อยและอีกข้อความที่ระบุว่ารู้ว่าปู่เหนื่อยเลยแวะมาให้กำลังใจหลังจากนั้นก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของปู่และหลานกันมากมายอาทิเช่นคุณปู่และหนูปีน่ารักอบอุ่นรักพี่ปีเยอะๆนะคะอีกท่านบอกว่าน่ารักมากค่ะคุณปู่เป็นผู้ใหญ่ที่ดูอบอุ่นใจดีจังค่ะขอให้คุณปู่แข็งแรงแข็งแรงนะคะขอให้ป้าน้องปีใหม่หายไวๆแข็งแรงเร็ววันค่ะดูคลิปหลายรอบมากอีกท่านบอกว่าชื่นใจคุณปู่ไหมคะคุณปู่ที่มีพิธีกรตัวน้อยๆไปให้กำลังใจถึงบ้านอีกท่านบอกว่าหนูปีน่ารักที่สุดมาเที่ยวหาคุณปู่บ่อยๆนะคะอีกท่านบอกว่าเป็นภาพที่น่ารักค่ะปู่หลานขาดคุณย่าอีกคนอีกท่านบอกว่ากำลังใจที่ดีของคุณปู่อีกท่านบอกว่าใครจะเชื่อว่าเราชอบแอบส่องไอจีคุณปู่คนมีอายุแต่ชอบโมเมนต์ที่คุณปู่เวลาอยู่กับหลานนานๆเจอกันทีก็แสดงความรักต่อกันหลานก็น่ารักรักปู่เป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ